เธอ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องแปลกๆของมินดี้ โอเค เริ่ม ก็คือตอนนั้นเราอะ คือเหมือนแบบ ก็แบบนั่ง นั่งปอกมะม่วงอยู่อะ แล้วแบบแม่เราก็เดินมาแล้วบอกว่าอาบน้ำยัง ซึ่งเราก็งงเพราะว่าตอนนั้นแม่เราก็เห็นเราอาบน้ำแล้ว แบบเห็นเราแบบอาบน้ำแล้วแบบเราจะไปอาบน้ำแล้วแต่แบบเราก็งงเนาะเราก็เลยแบบอะไรมินดี้อาบน้ำตั้งนานแล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วแบบแม่เราก็พูดว่า เออไม่จริง เห็นกล้องวงจรปิด แล้วเราก็งง โดยที่มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าก็เรื่องปกติ ทุกคนน่าจะเห็นเรา เอ่อ อัด อัดเกมตอนที่เรายังไม่อาบน้ำใช่ปะ เออ แล้วแบบเราก็งงเนาะ เราก็แบบ อะไร อะไรแบบเนี้ยแบบเรางงจริงๆอะ แบบเราก็เลยแบบช่างเถอะ อาบน้ำแล้วก็อาบน้ำแล้ว เราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ เราก็เลยแบบ ออกไปเล่นกับเพื่อน แบบ เออเพื่อนก็แบบว่าว่าไง แซลลี่กับอิลลี่อ่ะ อีกคนนึงอ่ะ เออ เพื่อนเราอ่ะ แล้วแบบ เราอาจจะไม่ได้อัดพวกสองผู้หญิงคนนั้น เพราะว่า เออเขาไม่ค่อยเล่นกับเราอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้เขาเล่นเพราะว่าช่วงปิดเทอมไง อืม แล้วแบบ แล้วก็แบบ <coughs> แล้วก็แบบงงมาก เราก็เลย ไม่คือที่เรางงอ่ะ คือเขาถือสัตว์เลี้ยงมา แบบเป็นหน้าน้องกระต่ายน่ารักมาก แล้วเราก็พูดว่า เอามาจากไหนอ่ะ แล้วเขาก็พูดว่าอะไร แล้วเราก็ชี้ไปที่สัตว์เลี้ยงของเขา แล้วเขาก็พูดว่า อ๋อ สัตว์เลี้ยงฉันเอง ฉันซื้อมา ของยายเรา อ๋อ แล้วแบบ เราก็บอกว่า อ๋อ น่ารักจังเลย แล้วเราก็ลูบเขาอะแบบฉันงงมากเลย คือชอบมีเรื่องอะไรแปลกๆกับพวกแซลลี่กับอิลลี่อะคืออยู่ดีๆเขาก็พูดว่า เอามือสกปรกสกปรกของเธอออกไป แบบฉันก็งงเพราะแบบ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ อืม แค่นี้นี่แหละ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เออก็เออ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอะเป็นไร บ๊ายบาย